คำสั่งจิต ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตของฉันอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของฉันถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จ ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางการเป็นเศรษฐี ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ดวงของฉันเป็นดวงของเศรษฐี ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องที่ฉันตัดสินใจทำ ชีวิตของฉันก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป ฉันได้พบเจอผู้คนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันได้พบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้มหาศาล ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนและเกื้อกูลให้ฉันร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้ร่ำรวยและมีความสุข ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความร่ำรวย ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาลจากทุกการขาย การลงทุน และการเก็บออม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็เป็นที่รัก ฉันทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ฉันเปล่งประกายในแบบของตัวฉันเอง ฉันคือดาวที่เจิดจรัส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ทุกๆวัน ฉันไว้วางใจแผนการของพระเจ้า ฉันเดินหน้าด้วยความไว้วางใจ ฉันทำงานด้วยความมั่นใจ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขและความสำเร็จเท่านั้น ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของฉันถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จ ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางการเป็นเศรษฐี ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ดวงของฉันเป็นดวงของเศรษฐี ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องที่ฉันตัดสินใจทำ ชีวิตของฉันก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป ฉันได้พบเจอผู้คนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันได้พบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้มหาศาล ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนและเกื้อกูลให้ฉันร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้ร่ำรวยและมีความสุข ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความร่ำรวย ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาล จากทุกการขาย การลงทุน และการเก็บออม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็เป็นที่รัก ฉันทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ฉันเปล่งประกายในแบบของตัวฉันเอง ฉันคือดาวที่เจิดจรัส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ทุกๆวัน ฉันไว้วางใจแผนการของพระเจ้า ฉันเดินหน้าด้วยความไว้วางใจ ฉันทำงานด้วยความมั่นใจ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขและความสำเร็จเท่านั้น ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของฉันถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จ ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางการเป็นเศรษฐี ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ดวงของฉันเป็นดวงของเศรษฐี ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องที่ฉันตัดสินใจทำ ชีวิตของฉันก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป ฉันได้พบเจอผู้คนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันได้พบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้มหาศาล ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนและเกื้อกูลให้ฉันร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้ร่ำรวยและมีความสุข ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความร่ำรวย ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาลจากทุกการขาย การลงทุน และการเก็บออม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็เป็นที่รัก ฉันทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ฉันเปล่งประกายในแบบของตัวฉันเอง ฉันคือดาวที่เจิดจรัส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ทุกๆวัน ฉันไว้วางใจแผนการของพระเจ้า ฉันเดินหน้าด้วยความไว้วางใจ ฉันทำงานด้วยความมั่นใจ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขและความสำเร็จเท่านั้น ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของฉันถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จ ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางการเป็นเศรษฐี ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ดวงของฉันเป็นดวงของเศรษฐี ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องที่ฉันตัดสินใจทำ ชีวิตของฉันก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป ฉันได้พบเจอผู้คนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันได้พบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้มหาศาล ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนและเกื้อกูลให้ฉันร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้ร่ำรวยและมีความสุข ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความร่ำรวย ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาล จากทุกการขาย การลงทุน และการเก็บออม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็เป็นที่รัก ฉันทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ฉันเปล่งประกายในแบบของตัวฉันเอง ฉันคือดาวที่เจิดจรัส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ทุกๆวัน ฉันไว้วางใจแผนการของพระเจ้า ฉันเดินหน้าด้วยความไว้วางใจ ฉันทำงานด้วยความมั่นใจ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขและความสำเร็จเท่านั้น ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉันอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของฉันถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จ ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางการเป็นเศรษฐี ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ดวงของฉันเป็นดวงของเศรษฐี ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องที่ฉันตัดสินใจทำ ชีวิตของฉันก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป ฉันได้พบเจอผู้คนที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันได้พบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สร้างรายได้มหาศาล ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนและเกื้อกูลให้ฉันร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้ร่ำรวยและมีความสุข ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความร่ำรวย ฉันได้กำไรจำนวนมหาศาลจากทุกการขาย การลงทุน และการเก็บออม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็เป็นที่รัก ฉันทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ฉันเปล่งประกายในแบบของตัวฉันเอง ฉันคือดาวที่เจิดจรัส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ทุกๆวัน ฉันไว้วางใจแผนการของพระเจ้า ฉันเดินหน้าด้วยความไว้วางใจ ฉันทำงานด้วยความมั่นใจ ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขและความสำเร็จเท่านั้น ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ